การเรียนนิติศาสตร์อันแรกที่ต้องรู้ก็คือการอ่านก่อนที่จะพูดได้ เราจะต้องมีทักษะที่เป็น input ก่อน ทักษะที่ใช้เยอะที่สุดคือการอ่าน การอ่านตัวบทกฎหมาย การอ่านตำรากฎหมาย การอ่านบทวิเคราะห์กฎหมาย การอ่านสรุปกฎหมาย การอ่านย่อหลักกฎหมาย Input ตัวที่ สอง ที่เข้ามาในหัวสมองนักกฎหมายก็คือการฟัง ทักษะที่จะทำให้เราได้รับข้อมูลข่าวสารนอกจากการอ่าน นักกฎหมายยังต้องมีความเข้าใจในการฟังด้วย เพราะว่าในปัจจุบันนี้ก็จะมีคลิปดีๆ ไลฟ์ดีๆ มากมายในโซเชียลมีเดียนะคะ เวลาลูกความมาขอคำปรึกษาในฐานะที่เราเป็นทนายความที่ให้คำปรึกษา เราจะต้องฟังแล้วก็จับประเด็นอ่าพอเราอ่านเราฟังเราต้องเขียนเป็นทักษะเบื้องต้นที่เขาจะสอนในนิติศาสตร์ ก็คือการเขียน ทักษะการเขียนหรือ writing เนี่ยมันจะเป็นส่วนที่ตามมาเขาเรียกว่า output หรือเป็นผล ฉะนั้นพอมันเป็นผลหรือเป็นส่วนที่เราจะแสดงให้เห็นถึงความคิดหรือความเข้าใจในสิ่งนั้นได้ ถามว่าทำไมการเขียนเราเรียนตั้งแต่มัธยมปลายแล้วทำไมยังต้องมาสอนการเขียนให้กับนิสิตนักศึกษานิติศาสตร์คำตอบคือการเขียนในทางกฎหมายมีเทคนิคที่แตกต่างจากการเขียนเรียงความทั่ว ๆ ไปต้องทำสิ่งนี้ที่จะเอาไปให้คำปรึกษาลูกความเนี่ยมีการพูดให้ได้สื่อสารให้ได้
การพูดคือความสามารถอธิบายข้อกฎหมายที่ซับซ้อนให้ผู้อื่นเข้าใจได้ง่าย ไม่ว่าต่อลูกความ ในศาลและการเจรจาไกล่เกลี่ยนอกศาล